มึงพี่น้องมึง เอามันต้องเคาะอยู่พี่เนาะ โอ๊ยอย่าสิเกาะเธอกับย่าเถอะ กินโลดเนาะพี่น้องเนาะมากินน้ำกันแซ่บๆด้วยค่ะ มีตำบักหุ่งกับพร้อมแล้วก็มีอั่นผัก อืม ครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะเนี่ยที่เฮ็ด หอยเคยเฮ็ด ไม่ไอเสียงดัง นั่งที่ถนนเลยพี่น้อง หน้าบ้าน จากมุมหน้าบ้าน <laughs> อืม กระดูก
ขั้นตอนแรกของเฮาวิธีการเฮ็ดหางหมูเยอรมันทอดกรอบเด้อพี่น้องก็คือเอาซื้อหางหมูมาแล้วมาล้างทำความสะอาดออก ล้างด้วยน้ำเกลืออย่างดีเด้อพี่น้องเด้อใส่อิงติ้งบัดนี้ก็ต้มน้ำเดือดๆใส่กับใบบักกรูดหอมๆนะพี่น้องเนาะและก็โรยเกลือลงไปในน้ำ เพื่อที่สิให้มันนัว รสชาติออกมานัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเลยเติมหางหมูลงไปนี่แหละค่ะก็คือเติมเกลือลงไปน้ำเล็กหน่อยเนาะที่ได้เว้าไว้ว่าหันนี่ล่ะพี่น้องบาดที่นี่ก็ให้หางหมูเดือดอุบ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 จนว่ามันหางเปลี่ยนสีเป็นใสอิงติ้งจังซี่ล่ะพี่น้องหลังจากนั้นพอถ้ามันใสดีเรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้นำขึ้นมาพักไว้แล้วก็มา เอาซ้อนทิ่ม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 แทมเทียมเทียมแทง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 จึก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 แบบนี้ล่ะพี่น้องแทงลงไปแทงลงไปเสียบเสียบเสียบให้มันพุ่นเลยพี่น้อง แทงจักจักจับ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 ลงไปเลยอืมหลังจากที่แบบเฮา เฮาก็แทงให้มันพุ่นทุกหางเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยหางหมูทุกหางเลยเด้ทั้งสามหางนี่แทงให้มันทั่วถึงแทงจนว่ามัน ถึงกระดูกสอดกระดูกเข้าไปพุ่นล่ะพี่น้องจนพุ่นหลังจากนั้นเฮาก็ได้มาโรยด้วยน้ำส้มสายชูราดน้ำส้มสายชู แล้วก็ล้างให้มันกรอบไหมพี่น้องเฮาก็เอามา ทานำหางนำหนังนี่ล่ะค่ะให้ทั่วถึงแล้วเฮาก็ลูบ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 มันเนี่ย ลูบน้ำส้มสายชูลงไปลูบไปทั่วถึงเอาจุ่มลงไปให้มันทั่วถึงกับหางกับหนัง ทุกๆหางเลยเด้อทั้งสามหางเลยเด้อพี่น้องเออให้ทั่วถึงลูบเข้าไปเอาตุลุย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 นี่ละนี่ละนี่ละเออเอาเฮ็ดลงไปถ้าตุลุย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 แล้วเรียบร้อยหลังจากที่เฮาได้ลูบใส่น้ำส้มสายชูแล้วบัดนี้เฮาก็นำขึ้นไปตากพี่น้องตากแดดประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเด้อแล้วก็นำมาทอดบัดทีนี้ พูนนะพี่น้องไปจังใดทอดแล้วออกมาแล้วสีสันสวยงามครั้งแรกในชีวิตบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องหางหมูทอดกรอบเยอรมันอิหยังก็ว่าไปเนาะเออแต่งขึ้นเองว่าเยอรมันก็ได้อยู่บ้านร้อยเอ็ดบ้านทุกข่อยนี่ละหางหมูทอดกรอบร้อยเอ็ด เอาก็ว่ากันไปพี่น้องก็เบิ่งไปพู้นน่ะแม้แต่ในจอก็กรอบแตกป๊อแป๊ะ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 ป๊าดว่าแม่นอยู่สนามรบพี่น้องข้อยว่าแม่นจุดอั่นเขาจุดระเบิดอยู่นำชายแดนก็บ่ปานข้อยก็หลบตุบตับตุบตับใครตัวบ่ใส่หมวกกันน็อกพร้อมเนาะตอนทอดเนาะอืมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อแขนยาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็บัดทีนี้ก็นี่อันสุดท้ายเด้อพี่น้องอันนี้อันอันนี้คือหางใหญ่นี่ทอดอันเดียวเพราะว่ามันหางใหญ่แรงบาดนี้ เราก็ทอดจนว่ากรอบเบิ่งพี่น้องหน้าตาสวยงามมาก นี่ล่ะเหมือนอั่น หมูกรอบเลยเด้อพี่น้องเออเหมือนที่เขาเฮ็ดหมูกรอบเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ไปกินกันเลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหางหมูทอดเยอรมัน
พู้นน่ะพี่น้อง อุ๊ยสวยงามมากค่ะ
สูตรนุ้ยซ่าพาแซ่บพี่น้อง
บาดทีนี้สวยงามจั่งซี้แล้วก็กรอบพร้อมเดะก๊อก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 พู้นน่ะ
นี่ล่ะ กรอบมาก ประทับใจมากอื้อ
กระเบื้องกระเบื้องอืมหนังกรอบกระเบื้องอืมแล้วก็ได้ซิมเบิ่งมันก็กรอบอีหลีกรอบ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 พู้นล่ะพี่น้อง
อืม ประทับใจมาก ครั้งแรกในชีวิตที่เฮ็ดแล้วก็
เออบาดทีนี้เราก็ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
เฮ็ดออกมาได้แบบ สวยงามมากแล้วก็ประทับใจมาก
กินกับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวจะไปทำส้มตำกิน
ยั่วยั่ว ปะพี่น้องปะ
ยั่ว
พู้นน่ะสวยงามบ่ค่ะกรอบ
ๆไปกินกันเลย
กรอบกรอบพู้นล่ะ เอาไปกินนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินนี่เลยค่ะหางหมูเยอรมัน กรอบกรอบเมืองพี่น้องมึง เอามันต้องเคาะอยู่พี่เนาะ โอ๊ยอย่าสิเยาะแต่ก็ย่าเถาะ กินโลดเนาะพี่น้องเนาะมากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะ มีตำบักหุ่งกับพร้อมแล้วก็มีอั่นผัก อืม ครั้งแรกในชีวิตเด้อค่ะนี่ที่เฮ็ด หอยเคยเฮ็ด ไม่ไอเสียงดัง นั่งที่ถนนเลยพี่น้อง หน้าบ้าน จากมุมหน้าบ้าน <laughs> อืม กระดูกอันเนี้ย ไปให้สุสุนัขเล็ก <laughs> กรอบพี่น้อง ครั้งแรกที่ อืมจะประทับใจมาก เฮ็ดออกมาได้แบบเลิศมาก เบิ่งพุ่นน่ะ อืม อืม กินตำบักหุ่ง อืม กับผักกาด อืม จ้าพี่น้อง หาผ้าขาวผ้าปลามากินน้ำกันแซ่บๆด้วยค่ะเด้อ อืม หางหมู โลละ ร้อยสามสิบห้าบาท อืม ตัวละหลาย วันหยุด เขาใส่น้ำจะค้ำกันพี่น้องมันสิเป็นตึก <laughs> อืม อืม ต้นหอม วิธีการเฮ็ดกับ อยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้อง อยู่ในคลิปเต็มนะคะ อืม อืม ซื้อมาเฮ็ดได้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอีหลี อืม อืม กรอบ อืม รถก็แล่นไกลดูดู คน นี่มันถนนเส้นหลักเนาะพี่น้อง